더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내겐 이 자린 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
สวัสดีค่ะ พบกับหนุนอีกแล้วนะคะ หนุนเป็นเซลล์รถอยู่ที่ V88 สาขาบางเลนนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะ รถที่หนุนจะมารีวิววันนี้เหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานขนของอะไรอย่างนี้ หนุนขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยตัว Toyota Revo ตัว J ตัวตอนเดียวเครื่อง 2.4 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านในจะเป็นด้วยความที่เป็นตัวตอนเดียว พูดอะไร เอาละค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถวิ่งผักนะคะ วิ่งขนส่งหรือว่าบรรทุกของนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าเหมาะมากจริง ๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ลูกค้าคนที่ทำสวนทำไร่พืชผักอาจจะออกดีนะคะ ถ้าตัวนี้เหมาะเลยนะคะ ลูกค้าเครื่อง 2.4 ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับตัว Toyota Revo ตัวตอนเดียวตอนนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ภายในตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าจะเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีมอกนะคะ แล้วก็ แบตของเรานะคะ จะเป็นแบตลูกใหม่ให้ไปเลยนะคะ ลูกค้า <coughs> แล้วก็สีด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านข้างจะเป็นสีขาวนะคะ สีค่อนข้างที่จะสวยไม่ถลอกนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเรารับประกันให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ระบบด้านในด้านนี้ของเรานะคะ ก็จะ ด้วยความที่ตัว J นะคะ ยังจะเป็นมือหมุนอยู่นะคะ ลูกค้าแล้วก็บอดี้ด้านนอกมีแอร์แบ็กให้2ลูกนะคะ ลูกค้า มีด้านพวงมาลัยแล้วก็ด้านฝั่งคนนั่งนะคะ ด้านความปลอดภัยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ไมล์อยู่แค่ที่160,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยเลยนะคะ ลูกค้า ก็คือใช้งานไม่หนักแล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะแม็กไลเดอร์ด้านหลังนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ไปเลยล้อจะเป็นล้อเดิมล้อกระทะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารถเราคือไม่มีการดัดแปลงเลยเป็นเครื่องเดิมล้อเดิม แล้วก็แม็กไลเนอร์เดิมนะคะ ลูกค้าจากโรงงานนะคะ แล้วก็สีไม่ถลอกสวยแน่นอนเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้หนุนมีโปรโมชั่นพิเศษแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือโปรโมชั่นช่วยผ่อนถึง 3 เดือนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะออกรถกับหนุนนะคะ สามารถทักมาที่เพจหรือว่าเบอร์ติดต่อหลังจบคลิปได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะคะ ทุกอาชีพเลยหนุนดันให้ทุกเคสนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำสวนทำไร่ รับเงินสดรับหรือว่ารับเป็นเงินเดือนนะคะ แค่นี้ก็ออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากใช้แค่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สลิปเงินเดือนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ โทร สามารถโทรเข้ามาติดต่อหาที่หนูได้ที่เบอร์ 0656123951 นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้หลังจบคลิปนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านได้นะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่V88 สาขาบางเลนนครปฐมนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ก็คือสาขาลาดบัวหลวงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้แล้วก็นุนขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ